อ่ะมาลองมาเดินหญ้าดู
พี่จี นาแบบปุเรียนปุเรียน เริ่มขยิงค่ะเฮ้ยแต่ได้อยู่นะ
ได้อยู่
เอ้ยเริ่มขยิง
<laughs> รู้สึกแย่ๆแล้วลูก
พี่ปูรออัญญาลงย่าง
เอ อ อัญญาบอก โอ้ยอัญญาฉันยังก้ำกึ่งเลยเธอ
เอ้ยไอวาเขาได้นะ
ไปหามาไหม ได้
ก็ได้ทั้งคู่นะเอ้ยลูกสาวโอเค
ได้นะ
โถพิธีเรื่องมากสุดในบ้าน
<laughs>
เดินเลยลูก แน่
เดี๋ยวค่อยไปเช็ดเท้านะโอ้เก่ง เฮ้ย
ไปเที่ยวเหรอลูก
รู้สึกว่าหินมันร้อนไหมอ่ะพี่ฟ้า ร้อนไหม
ไม่น่าร้อนนะวันนี้ไม่ค่อยมีแดด
ไม่ร้อนนะ เออไม่ร้อนไม่ร้อน
ไปไหนต่อ เออแมงเยอะนะ
มีคนถามว่าบางนาฝนไม่ตกเหรอยัง
ยังเลย
ใกล้ละ นี่น่าจะเป็นครั้งแรกนะที่เด็กๆมาเดินหญ้า
ใช่
ประกบด้วยประกบด้วย
ไอวาเริ่มไม่ชอบใช่ไหม
ทำไมล่ะลูกลุกขึ้นสิเดินเอง เดินไป
พี่ชา
เดินไปค่ะ
ย
เค
เฮ้ย
ค่ะเคค่ะเคค่ะเคค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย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  โอ
ลงนี่เดินได้นะ
้ มีคนบอกว่าที่สมุทรปราการฝนตกหนักมากเลย
ใช่ใช่ได้ยินเสียงทางนู้นอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เดินยาวเลยเก่งมาก
เอ อ
โอเค bye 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 bye
อามาไอวาดู
ไอวาก็วันนี้ก็ได้อยู่นะ
อ๋อมันเป็นเนิน วันนี้ไอวาก็เก่งแล้วไอวาก็เดินหลายก้าว
นี่อัญญามาแล้วอัญญามาแล้วอ๋อบีมจ้ะ โอเคไหวแล้วล่ะ
โอ้
เดินแล้วนั่งดีกว่า
กู นั่งนี่ก่อนนั่งนี่
อุ้ยไอวา
อุ้ย
ท้อไอวาท้อ อัญญาเดินเก่ง
เออ
สระน้ำเดินเหรอ
ใช่
สระน้ำเดินตรงนี้
ใช่
โหแล้วเห็นป้านุชนี่เก่งเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
ขา ปัด ไอ้บาเขามั่นคงนะเธอ เขาเดินเบาๆนะ ไอ้บามา
นั่งยองๆนั่งยอง
ไอ้บามาเร็วเร็วเร็ว ไอ้บานี่ลูกมา
ไอ้วานั่งยองๆ
คนนี้เขาได้นะเขาเดินแบบ ช้าๆ
นั่งยองๆนั่งยอง
เอาไปเตะมันทำไมอ่ะ
มีคนถามว่าน้องๆกี่เดือนแล้ว
เดินเลยค่ะเดิน
11 เดือนนะใกล้จะขวบแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว
อัญญาลุกขึ้นมาลูก
นี่ไงนี่ไงนี่ไง มาเร็วเร็วเร็วสิเดินมา เดินเถอะ มาเร็วเร็วเร็ว
เออทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอ้ไม่เอาหนูเดินได้เดินได้ เดินได้ลูก
เดินได้ลูก
เดินได้มาดีมาเดินใกล้
เอ้ย
ศูนย์ยังไม่ดี
หนูเดินได้วันนี้หนูเดินได้
อันนี้นะ
โอ้มีคนส่งดาวให้เต็มเลย
นาราออกมาเร็วให้น้องเดิน
ไปไหนไปไหน
มีคุณธนิยาส่งมา20ดวงคุณกาญจนาส่งมา50ดวง
หนูไปแกงแล้วทุกคน
คุณพอส่งมา10ดวง คุณแม่อุ้มส่งมา50ดวง คุณแหม่มส่งมา50ดวง
มาเร็ว
เดินมาลูกไอวาอุ้ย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 
มาเก่งป้าปุ๊กรู้ว่าหนูเก่งเร็ว เดินมาเลย
อุ้ย
ลุกขึ้นเองด้วยนะเธอ
คุณทินนี่ส่งมา99ดวงเออเก่งมากลูกลูกสาวเอ้ยจำเบ้า
อีกนิดนึงไอ้ว่าลูก ไหนนะเอา
คุณกุลสิริ
ลุกขึ้นเลย
ลัญชกรคุณกุลสิริลัญชกรส่งมา20ดวงขอบคุณนะครับ ไปดูอัญญาต่อ
มียุงแล้วเนี่ย
เออเดินแป๊บหนึ่งต้องเข้าบ้านแล้วเดี๋ยวต้องไปทายานะ
เดี๋ยวดูสิขาจะแดงไหม
แดงสิ อันนี้เรียกว่าหญ้าลูก นี่ระวังระวังครับ
เออ เออ เอาเจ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  อันเจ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 
เดี๋ยวลูกกลับบ้านแล้วไปล้างขาด้วยนะกันจริงๆต้องเอาผ้าเช็ดทั้งตัวเลยนะแขนอะไรก็ต้องเช็ดนะ
เอ๊ะ เอ๊ะอ่า เออ
อันนี้มาแล้วกระดอกกระแดกกระดอกกระแดก
คุณอาไทยชนกส่งมา50ดวง
เออ
คุณหนึ่งจังส่งมา50ดวง
ล้มแล้วมาต้มไข่กิน
มนุษย์คุมถนนไว้ไม่ให้ใครผ่าน
ตั้งไข่ล้มแล้วมาต้มไข่กิน
พี่เป็นไรเปล่าลูก พี่ดูหัวข่าวให้ป้านุชดูข่าวก่อน
หกล้มเหรอ อุ้ยเลือดไหลปะเนี่ย แดง
ถลอกป่ะ ไม่มีนะ แต่ถ้าเผื่อแบบ ถ้าหัวเข่าแตกก็คงร้องไห้ละ
เดี๋ยวเย็นนี้อาบน้ำมันแสบแน่เลย
มีคนดูอยู่17,000
สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้วุ่นวายมากเลยเป็นความกล้าหาญของเราในอีกรูปแบบหนึ่ง <laughs> แต่ก็เห็นว่าแบบอัยวากับอัญญาไม่ได้ออกจากบ้านเลยอ่ะ ฉันเลี้ยงนางแบบอยู่แต่ในบ้านยิ่งกว่าพี่ธีร์กับน้องพีอีก เพราะว่าเวลาออกมามันต้องออกมาสี่ไงแม่ก็คือขี้เกียจ พอรู้ตัวอีกทีหนึ่งก็แบบเอาลูกมาเดินเล่นดีกว่าสงสารแล้วพอนางออกมานางก็แฮปปี้มากเลยอัยวายิ้มตั้งแต่แบบลมพัดใส่หน้า น้องพี่หนูอย่าไปดักหน้าดักหลังเจเจเดี๋ยวเจ๊หกล้มลูก เดินระวัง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  โอ้ยนาราระวังโอ้ยอีหวาดเสียวจริงๆ โอ้ยมันก็ <laughs> ไปของมันเนาะ พี่ธีอยู่นี่